ถั่วกินบ่ายๆนะคะตำถั่วรอบบ่าย เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะตำถั่วมาเด้อมากินตำถั่วนำกันจ้ะ ปลาทอดทอดเสร็จใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆอุ้ยเกือบ ใส่ผงน้ำไว้พวก ใส่มันจ้ะ ปลาทอดทอดเสร็จใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆอุ้ยเกือบ มื้อนี้แหลก มื้อนี้แหลกง่ายแท้ค่ะมื้อนี้ วางไปสี่บาท เรียบร้อย ใส่ผงน้ำไว้พวก ใส่มัน มะนาวกับมะเขือเทศ น้ำปลาค่ะ กะเอาด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยกะเอา เรียบร้อยนะคะใส่ผงนัวจ้าพี่น้องค่ะใส่ผงนัว นิดนึง น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะเนาะ มะนาวกับมะเขือเทศ น้ำปลาค่ะ กะเอาด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยกะเอา ใส่ผงน้ำไว้พวก ใส่มัน มะนาวกับมะเขือเทศ น้ำปลาค่ะ กะเอาด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยกะเอา กินผู้เดียวก็ต้องตำหลาย หน้าตาให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาตำถั่ว อร่อยเหมือนเดิม ตำ <laughs> เกือบปลาทอดตกจากจานเกือบปลากระโดดเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็เลยเอาผ้ายังมาห่อ ถั่วกินบ่ายๆนะคะตำถั่วรอบบ่าย เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะตำถั่วมาเด้อมากินตำถั่วนำกันเงาเยอะเกิน เปรี้ยว ขอผงนัวอีกนิดนึงนะคะ ตำถั่วค่ะกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนำกันเด้อพี่น้องค่ะ มะนาวเยอะเกิน เปรี้ยว ขอผงนัวอีกนิดนึงนะคะ บ่ได้เอาผ้าหยังมาห่อง ตำครกหินค่ะ เด็ดแหลกง่ายๆ มื้อนั้นเฮ็ดหลุดมือค่ะพี่น้อง หักขอหลอเลย หน้าตาให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาตำถั่ว อร่อยเหมือนเดิม ตำมะนาวกับมะเขือเทศ น้ำปลาค่ะ กะเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย กะเอา <laughs> เกือบปลาทอดตกจากจาน เกือบปลากระโดดเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว กินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะเพื่อนๆ จ้า น้องจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ มาพ้อกันอีกแล้ว ตำถั่ว ตำถั่วกินข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวบ่าย บ่แม่นข้าวเที่ยง วันนี้ วางไว้สี่บาท เรียบร้อย ถั่วกินบ่ายๆ นะคะ ตำถั่วรอบบ่าย เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตำถั่ว มาเด้อ มากินตำถั่วนำกัน จากหินวางเบ็บๆ เลย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน ไปกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มะนาวเยอะเกิน เปรี้ยว ขอผงนัวอีกนิดนึงนะคะ ถั่วกินบ่ายๆ นะคะ ตำถั่วรอบบ่าย เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตำถั่ว มาเด้อ มากินตำถั่วนำกัน มื้อนี้แหลก มื้อนี้แหลกง่ายแท้ค่ะมื้อนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน ไปกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เอาสกอตเทปมาปิดเลยเนาะ น้ำปลา น้ำปลา ปลาทอดเสร็จแล้ว ตำถั่วค่ะ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนำกันเด้อพี่น้องค่ะ น้ำปลา น้ำปลา ปลาทอดเสร็จแล้วถั่วกินบ่ายๆนะคะตำถั่วรอบบ่าย เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะตำถั่วมาเด้อมากินตำถั่วนำกัน น้องจ้ามาพ้อกันอีกแล้วเด้อมาพ้อกันอีกแล้วตำถั่ว ตำถั่วกินข้าวเที่ยงนะคะข้าวบ่ายมันข้าวเที่ยง นี่ เรียบร้อยนะคะ ใส่ผงนัวจ้าพี่น้องค่ะใส่ผงนัว นิดนึง น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะ เอาสกอตเทปมาปิดเลยเนาะ น้ำปลา น้ำปลา ปลาทอดเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ ใส่ผงนัวจ้าพี่น้องค่ะใส่ผงนัว นิดนึง น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะ วางไปสี่บาท เรียบร้อย จ้ะ ปลาทอดทอดเสร็จใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆ อุ้ยเกือบ แอมเป็นพี่น้อง เก้า กินผู้เดียวก็ต้องตำหลาย เรียบร้อยนะคะ ใส่ผงนัวจ้าพี่น้องค่ะใส่ผงนัว นิดนึง น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะถั่วกินบ่ายๆนะคะตำถั่วรอบบ่าย เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะตำถั่วมาเด้อมากินตำถั่วนำกัน เรียบร้อยนะคะ ใส่ผงนัวจ้าพี่น้องค่ะใส่ผงนัว นิดนึง น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะ น้องจ้ามาพ้อกันอีกแล้วเด้อมาพ้อกันอีกแล้วตำถั่ว ตำถั่วกินข้าวเที่ยงนะคะข้าวบ่ายมันข้าวเที่ยง มีหน้าตาให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาตำถั่ว อร่อยเหมือนเดิม ตำ มื้อนี้แหลก มื้อนี้แหลกง่ายแท้ค่ะมื้อนี้ วางไปสี่บาท เรียบร้อย มื้อนี้แหลก มื้อนี้แหลกง่ายแท้ค่ะมื้อนี้ หน้าตาให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาตำถั่ว อร่อยเหมือนเดิม ตำ มื้อนี้แหลก มื้อนี้แหลกง่ายแท้ค่ะมื้อนี้ บ่ได้เอาผ้าหยังมาห่อ